เลยพาทีมมาเบิดเลย ป้า บ้านมีปัญหา มาทำไมเขามันซอยมาทำไมได้ นี่มาทำไม
ฝาก
ขอเอาตัวอย่างได้
แม่ได้เงินเดือนใส่ไม่ต้องไปถาลูกเต้าเลยเลือกเลยปาก ได้แล้วยังแม่ เนาะได้เบิดแล้วนะอ้อมได้หมดแล้วได้หมดแล้วที่นำไป
หมดแล้ว
ลูกก็เลยว่าเอาเลือกกันเบอร์37จ้าแม่ได้จ้าแม่ ค่ะ การัฐบาลเนี่ยนะก็กาได้ฟัง200,000ได้เลย จ้า แม่เนี่ยเด้อค่ะแม่เนี่ย แม่นแม่น เอาคนที่ไป ทางน้ำเด้อ สั้นขึ้นคะแนนได้เจ้าไหนจ้า โอเคได้หมดแล้วได้หมดแล้ว ฝากเบอร์ 8 ได้หมดคนใหม่ จ้า มาดูในตลาดนี่
พักตูพักขาตลาดเกษตรเพื่อน
นั่นแหละ
ย่ำย่ำ พ่อก็เป็นคู่เอ้ยย่าก็เป็นคู่ไอ้ก็เป็นคู่ ไอ้เล่า
ไม่ไหว
ฝากเด้อเอาพลังเด้อพลัง
ไปแม่ หนูมาดูอยู่ในตลาด จ้ามันไม่ได้ใส่เสื้อ อันใส่เสื้อเนี่ยมันเป็นผู้หนา เพราะว่า เป็นบ้านเป็นไทย
พลังแม่พลังเลยแม่
เรียกว่ามาตลาดเจ้าเด้อ เจ้าเด้อ มาเปิดโตคนใหม่อันรูปมันงามกว่าตัวจริง
ตัวจริงงามกว่ามันไหมแม่
เบิ่งตัวจริงนี่เบิ่งบ่ได้อย่าไปเบิ่งให้เบิ่งภาพได้ไหมนะ มันเบ้าแน่นบ่ได้ง่ายเด้มันเบ้า
37นะคะรัฐบาลรัฐบาลเด้อขอคะแนน
เบอร์หัวหน้านั่นเบอร์2แม่บ่เคยอยาก โอ้มันซื้อของบ่นี่เพิ่นมาซื้อของ
ไปอยู่ อนุญาตแม่ค้าพ่อค้าเด้อป้ามือนี่
แม่เยี่ยม
เอาอยู่หลอกยาย
ฝากเบอร์ 8ไปได้กับเบอร์37 เอาสวัสดิการ ขออนุญาตหันซ้ายด้วยค่ะแม่ ประวิตรจักหมื่นคะแนนก็ได้ในครอบครัวเบอร์ 8คนใหม่ เบอร์คนใหม่แต่ว่าพักใหญ่ นี่เด้
ยกโปแม่ยกโป
ให้ได้รู้ว่าบทบ้าน จำได้เพราะว่าเคยมานั่งถามแม่อยู่
หันมาข้างนี้
หันขวา
อย่าลืมนะคะฝากตัวความอะไรสวยต้นแบบแล้วแต่ไอ้แบบ ไก
พอได้
จ้าฝากไปด้วยแม่เจอคนที่ได้เบอร์
ฝากไปด้วย
8ค่ะ ยังไม่มา เจ๊ฝากไปด้วยค่ะ
เบอร์ 8
แล้วคุณอีก
คุณนาคุณตา
แมนคุณใจพ่อ
ยังมาประ
ฝากไปในเด้อ
จ้ะ
ฝากน้องสาว
ว่า
สวยไหม
ว่าของคนค้าขาย
โปรไฟล์ดีโปรไฟล์ดี
ขายดีๆหันขวาหันขวา
คนไทยไปเป็นรักฐาน
เป็นงาน
หนังสือพิมพ์นะคะ
ไปเห็นว่าตลาด
แล้วยิ้มขาย
ยิ้มขาย
คุณตากัน
แถวก็สีแห้ง จ้ะ พี่น้องแม่ ค้าขาย
เจ๊สาวเจียวก่อนค่ะ
เรียบร้อยหมดแล้วอาหารขาย ขายดี เบ้านี่ก็เบ้าตั้งท่านสุดท้ายจนทอดท่านนี่ล่ะ
ต้องเบ้าเด้อเจ้าของลงพื้นที่
ได้เนาะหันมาตลาดดูเรื่องหนาไปเนี่ย
ฝาก เรื่องวันไฟเตก
บังเอิญผ่านมาในเรื่องของ
ทางที่พี่จะถามว่าเท่าไหร่เท่าไหร่บาทที่นี่เราลงสนามแล้ว ขอกำลังแรงใจ
หันแม่น
คะแนน
หันแม่นอยากได้ตัวแท้
เบอร์ 8
มีหลาย
ดรเบเตืองมันเท่าไหร่ งามบอกแม่ยาจะ